เรตติ้งพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ vs ชาติพยัคฆ์คมนักเลง เรามาดูเรตติ้งช่องเจ็ดที่ปล่อยละครน้ำดีมาสู้กัน ระหว่างพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ vs ชาติพยัคฆ์คมนักเลง เพราะไม่นานมานี้เปิดฉากบู๊ในละครพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบไล่ยิงกันสุดเดือด จบอย่างพีคก็กระโดดเข้าทางหน้าต่างรถไปเลย ชาวเน็ตอึ้ง กรรมการก็อึ้งด้วย กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียลเลยทีเดียวสำหรับฉากบู๊จากละครเรื่องพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ ละครเย็นของช่องเจ็ดที่กำลังออนแอร์อยู่ในขณะนี้นำแสดงโดยแจมมี่ปานิชดา และเบนสันติราช โดยฉากที่ถูกพูดถึงก็คือฉากที่ไล่ยิงกันระหว่างคู่พระนางและตัวร้าย ซึ่งพระเอกอย่างเบนสันติราชกำลังจะพาแจมมี่ปานิชดาที่กำลังถูกคนร้ายไล่ยิงหนีแต่จะให้จอดรถแล้วเปิดประตูขึ้นไป ก็ดูจะธรรมดาไปหน่อย เพราะเรื่องนี้พีคกว่าด้วยการให้นางเอกกระโดดขึ้นรถทางกระจกหน้าต่างรถทั้งที่รถยังแล่นอยู่ไปเลยสิคะ แถมยังกระโดดเข้าแม่นเหมือนจับวาง พร้อมหันมายิงคนร้ายที่อยู่รถคันหลังต่อแบบชิวๆ งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตอึ้ง กรรมการอึ้งไปตามๆกัน พร้อมบอกว่าไม่คิดว่าละครไทยจะมาไกลถึงเบอร์นี้ อย่างไรก็ตาม ก็มีอีกด้านแสดงความคิดเห็นด้วยว่าว่าไม่ได้ดูๆแล้ว ซี จี เนียนมาก เพราะนางเอกกระโดดเข้าช่องหน้าต่างแบบพอดีเป๊ะเลย ไม่ใช่ ซี จี งานหยาบ แต่เป็นงานละเอียดกริบ จนหลายคนชื่นชมในความ create ของผู้จัด ผู้กำกับ และฝ่ายตัดต่อกันเป็นแถวและทางด้านชาติพยัคฆ์คมนักเลง ล่าสุดในหมู่ชาวเน็ต บล็อกเกอร์คนดังที่วิจารณ์ละครเอ่ยปากชมว่าช่องเจ็ดได้พัฒนาการสร้าง ซี จี ไปไกลอีกขั้น โดยเฉพาะฉากแอคชั่นต่างๆ ในเรื่องอาทิละครใหม่ช่องเจ็ดอย่างเฟี้ยว ตัวอะไรไม่รู้เหมือนตัวเงินตัวทอง แต่เลื้อยได้เหมือนงูอย่างเท่อะ มีถอดจิตไปสู้ เอาดีๆเจ๋ง บางก็ว่าละครที่เราเคยคิดว่าถ้าไทยทำละครใส่เวทต่อสู้กันมันจะเป็นยังไง พอเขาเริ่มทำบางคนก็มาขำ นี่ขำแค่ตัวเหี้ยนะ เพราะไม่รู้คือตัวอะไร ฮ่าฮ่า แต่องค์ประกอบทั้งหมดสนุกแบบไม่ซับซ้อนอะ target เขาไม่ใช่ชาวเน็ตในป่าคอนกรีตที่ไม่อินอะ เขามีกลุ่มคนดูที่ดูจริงๆอะ ไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูเรตติ้ง